อ่าตอนนี้ก็ อ้อจุด จุดนี้ก็สิเป็นหม้อง ตากข้าวเนาะ
ร้านเขาร้านเขาเออร้านเขา
เออคันคูสระคันคูสระก็ปรับมาเป็นหม้องตากข้าว นี่ข้าวทั้งหมดที่ว่าเจ็ดไร่แม่นบ่ครับลุงบุญยัง
สิบ
สิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่
ก็คือเกี่ยวแล้วก็เอามาตากหม้องนี้เนาะ ตากในสวนเจ้าของบ่ได้ตากในหนทางเด้ บ่เห็นในข่าวเลยตากในหนทางเนาะ อ่าไปครับเดี๋ยวเราย่างเบิ่งเนาะ นี่ตากแดดแล้วครับนี่
สองแดดสามมื้อนี่แหละ
สามมื้อนี้ ก็
แต่เขามันหนาผมก็เลย
ทยอยเก็บไปเรื่อยๆบ่ครับ
เก็บเรื่อย เอาขึ้น ไปเรื่อยแล้วเป็นร้อยกว่ากระสอบที่สุดครับ
ร้อยกว่ากระสอบ
เออ
นี่ละ โอ้วิววิวตากวิววิวตากเขานี่ธรรมชาติเด้นี่เนาะตากไปนำก็
ประมาณ ต้องสมันเออ
ชมน้ำ เออระวังหลุมมันเด้อ นี่นะครับ โอ้ตากไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆเนาะ
เออตากไว้เลย
ก็ถือว่าเป็นการใส่
จิ
พื้นที่ริมขอบสระ
เออ
ในการตากข้าวเนาะ สามแดด
สามแดดนี่สามแดด
สามแดด
เฮ็ดเองเลยแม่นบ่ครับเฮ็ดเองเบิดเนาะครับเนาะ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองเออเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
อ๋อ
คือสามแดดเก็บขึ้นเหล้า
ข้าวเปลือกก็คือว่าอะไรข้าวเปลือก คนไหนไปขายราคาแตกต่างกัน ก็นี่ขายมันแห้งจะไปขายมัน ต้องลองมันจะ
เป็นเป็นข้าวหยังครับอันนี้
เขาหอมมะลิ
หอมมะลิ
หอมมะลิ อืม
ร้อยห้าบ่ครับ
ร้อยห้าร้อยห้า
อ๋อ
มะลิร้อยห้า
อันนี้ก็ เลี้ยง
ตามงัว
ลูกงัวครับ
นะครับอีก จุดหนึ่งที่ในเรื่องของแหล่งน้ำครับนี่ครับลุงบุญยังเดี๋ยวมาพาเบิ่งนี่ในจักหน่อย เวลา เวลาฝนตกเนาะ จุดจุดที่น้ำลงหน้าหน้า
เออ
เนี่ยอันนี้ก็คือการจัดการน้ำอีกแบบหนึ่งครับ
เออ กัน
ที่ว่า
จากนามาจากสวนจากขอก
จากคลองงัวจังซี่
งัวขอกงัว
น้ำก็สิไหลลง
ลงหน้า เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นขอกฝุ่นยังสะลางก็ปนี้
อ่า ไหล
ลงไปหน้า
ไหลลงในท่อนี่
เออทอน
อืม น้ำพวกจากคอกงัวคอกหยังจังซี่แม่นบ่ครับ
เออ เออ
อืม
แต่ประโยชน์ท่านพระบาทใส่ปุ๋ยก็ได้ท่าน
ต้องควบคุมเดี๋ยวมันสิหลายโพด
เออเอออะไร
เออ ไอ้น้ำเขียวๆฝั่งนี้นี่ก็น้ำจากนี่ก็ลงน้ำคือเก่านี่
เออถ้าผลถ้าผลลงมาจากผล
อ๋อลงมาจากฝั่งพู้น
เออทอมีระบายอยู่นั่น
ตอนนี้มีมีงัวอยู่จักโตครับตอนนี้
มันมีอยู่สองขอกขอกหนึ่งขอกหนึ่งสี่โต้ขอกหนึ่งเจ็ดโต้ หกโต้หกโต้
อืม
เอาจะจะงัวหน่อยไม่ไงสิบ
อืม
กว่าตัว
เอาขี้แกบมาใส่นำ
ที่แกมาสมกับอันนี้มันเหยียบ
อืม เอาขี้แกบมาใส่
เออ
ก็
คือเขาว่ามัน
ถือว่าเป็นหม้องปุ๋ยหมัก
เออปุ๋ยหมักรวบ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 ตัวนี้เลยเออ
<laughs> เออมันกว้างกว้างดีเนาะ ปกติไปเห็นคอกงัวนี่คอกงัวอยู่บ้านผมเองนี่มันมันสิเป็น
มันแสะ
มันแฉะแม่นครับ
เออได้แม่นแม่น
นี่ถือว่ามันกว้าง
อืม
ระบายน้ำเนาะถือว่าระบายน้ำออกได้นี่ก็เอาขี้แกบมาใส่นี่ไปไปซื้อบ่ขี้แกบนี่
ระบายน้ำออกก็ได้ สีเขาสีลงสีนี่ลงสีข้างๆนั่นแหละข้างสวน
อื
ลงสีส่วนกลางเขาสีสีร่วม
ม ครับโอ้คอกนี่ก็ใหญ่คอกนี้นี่จักโตนะลุง
ของนี่สี่โต้
คอกนี้สี่โต
ของนั้นหกโต้
หกโต
ถึงว่าหน่อยมั้งไง
มันมีมีอยู่สองขอกด้วยครับ
สองขอ
ก็ถือว่าถือว่าได้พุ่นเนาะ
ฝุ่นอาศัย
ลุงลุงบุญยังก็ถือว่าเฮ็ดเอาเอาขี้เอาขี้แกบมาใส่
เออหลักหลักหลักการตัวนี้คือว่าจำเป็นตัวนี้
อืม
ปลูกพืชปลูกหยังต่างๆปลูกเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังหลักหลัก
แต่ว่ามันแห้งดีนะครับ
แห้งดีเหรอ
เออมันแห้งบัดนี้เวลาเราเขี่ยไปใส่นี่มันก็ง่าย
ออกง่ายออกง่ายมันออกง่าย
ของอยู่สวนผมนั่นมันมันเป็นก้อนแหมมันเปียกมันนอนมันก็เปียกๆนะ
มันเหยียบ
แม่นครับ
ยังยิ่งแกนตัวนี้มันหลวมอืม
แม่นแก่นเหยียบเหยียบใส่ยิงแก่นเอออันนี้ดี
มันคอยเตะใส่กันเตะใส่กันได้ผลเตะเตะฝุ่นกับขี้แกบใส่กัน
นี่นี่หน้าฝนนี่แฉะกว่านี้บ่
บ่บ่
บ่ก็สิแห้งจั่งซี้เนาะ
ตกมามันก็ไหลตามนั้นเลย
อืมนี่คือการออกแบบเนาะเฮ็ดคอกใหญ่แหน่ถือว่าบ่แน่นเดะนี่สี่โตนี่
บ่แน่นบ่แน่น
คอกเฟืองก็อยู่ข้างใน
ว่าสิรื้อเฮ็ดฟาร์มใหม่อยู่มันเฮ็ดเฮ็ดแบบหม้องเดียวนะตอนนี้เป็นทำเลเอางอออกมาช่วงช่วงใดมัน
ตากแดด
มันมันอันนี้อึดอัดหลายมันก็ขามันอ่อนนะ
อ๋อสิได้มันออกย่างได้นำ
เออเออมันย่างได้มัน
โอ้สิเฮ็ดเป็นแบบคอกคาวบอยนั่นบ่
เอ้ยเขาก็เออ
<laughs>
ออกแบบไว้แล้วแต่ว่าท่านปีเนี่ยปีใหม่นี่แหละลือลือทั้งสองอันใส่กันเลยนี่
ตัวตัวนี้เด้อครับลุงบุญยังเฮ็ดจั่งใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้คือทางรถเขาบ่ได้เนาะนี่เขานี่
นี่นะครับนี่
เออก็เลยเกี่ยวมือเกี่ยวมือ
อันนี้ อ๋อข้าวจากแป้งนี่นะครับนี่
เอาเกี่ยว เออครับเป็น
อันนี้สิว่าเฮ็ดข้าวพันธุ์บ่ครับ
บ่เขาปั้นได้เลย
อืมข้าวพันธุ์ได้ละ
ตัวนี้ยังบ่ทันว่าตัวนี้ก็ทุบ
ทุบไปทุบใส่กระสอบซื่อๆนี่นะแสดงว่ารถเกี่ยวบ่ได้ลงหม้องนี้
ทุบ เออทุบกระสอบเลย เออบ่ได้ลง
เออก็ยังถือว่าเป็นวิถี
เออเออเวลาจะ
โบราณอยู่ครับยัง ยังใช้วิธีมัดอยู่เนาะ
เออ
ก็ยังอันนั้นอยู่หายากอยู่ครับเดี๋ยวนี้ส่วน
บ่ค่อยมีดอก
บ่ค่อยมีส่วนมากใช้รถเกี่ยวอืม
เอา
ก็ยังเป็นวิถีดั้งเดิมของเราอยู่
ตายตายตายไปในเป็นเขาเขาเขาขึ้นบ้านแต่เขา
เนี่ย ยังยังอันนั้นอยู่เดะนี่ ยังหาโอกาส
ข้าวโพดใน
เข้าโคน
เขาโค่น
ข้าวโพด
ปลูกข้าว
เขาโค่น <laughs> เขาจะมือ
<laughs> ข้าวโพด
เออ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงที
อะ
อ่า
่ปลูกหญ้าให้งัวนำ
เออ
อ่า
ตัวนี้มันเป็นหญ้า
หญ้าหญ้าพันธุ์หยังครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งหญ้าก่อน นี่หญ้าพันธุ์หยังตัวนี้
หญ้าหวานเขาเรียกหญ้าหวานเดี๋ยวฟันมันหยังหญ้าหวานเป็น
หญ้าหวาน
หญ้าหวานคือมันคือหญ้าหวาน
นี่ครับก็เป็นแปลงหญ้าของลุงบุญยังก็คือมีระบบน้ำ เอาน้ำมาจากไสนี่ตัวนี้สปริงเกอร์
น้ำตัวนี้น้ำประปา
อ๋อ
เอาน้ำหมด
ประปานี่รถ
เอาเจ้าน้ำตามันก็
โอ้ แปลงหญ้านี่ก็สิเกือบไร่พู้นบ่นี่
ใส่ เป็นไรเป็นไรล่ะ
อืม หญ้าหวาน โอเค
เขาเรียกหญ้าหวาน
พ่อบ่ครับหญ้ากับกับงัว
บ่พอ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 ดอก
บ่พ่อบ่โอ้
พอหลาย
มีมีแผนจะปลูกอีกบ่ครับหญ้า
นี่
อืม
แต่ว่าต้องปลูกนานาฝนนานี่มัน
นี่
เปลืองน้ำใช่เนาะ <laughs> นาไว้นา
นี่แหละมันสิเปลืองน้ำตัวนี้แหละ แต่คันมีน้ำบาดาลมีน้ำหยังมาช่วยก็อี
เออ
สิได้สิดีอยู่ อ่า โอ้ คุณมองคุณมีสนามบอลอีกอะ
เออ
อ่า นี่จุดนี้
ตอนนี้ มันเคยเห็นว่า แป้งหญ้าปลาซ้ำกว่าที่ปลูก
ยาเส้น
หญ้าเสนหญ้าเสน
ยาเส้นพื้นบ้านเนาะ
หญ้าเสนเป็นบ้าน
โอ้ เพาะมาด้นปานใดครับนี่
เดือนจะเสร็จ
ประมาณเดือนหนึ่ง เดือนเศษๆนี่เราก็สิเอาไปใส่แป้งที่เราเตรียมดินของคุณ
วันนี้ก็ไปเออนั่นแหละเออ เอาใส่แป้งที่
ใส่หลุมเลยใส่หลุมไปตกใส่หลุมเลย
อืม หลุม หลุมละต้น
จิ้มจิ้มลูกต้น จิ้ม
ห่างกันปานใดครับนี่คันปลูกระยะ
ห่างประมาณ
ศอกบ่เจ็ดสิบเซน
เจ็ดสิบ เออเจ็ดสิบเจ็ด ต่อกวน
นี่ปลูกมาจากปีแล้วหรือปลูกมา
โอ้ด้นด้นด้น
โดนแฮงเป็นพันธุ์ปลูกเก็บเม็ดเอง
อืม เก็บเอง
เม็ด
ว่า
ปลูก
ก็เก็บไว้
อันการมันพวกการมันพวก
ปลูก เอาพันธุ์จะเก็บไว้
อันนี้มันก็เอาไปเฮ็ดอันเราไปหมักสีด
ผู้แน่ไว้มักเขาขอต้นไว้มักให้เขาไป
เราไปหมักสีดสีดไล่แมลงไหม
เออ
ครับ
เป็นหญ้าขับไล่แมลง
อืม
พวกการพวกการ
แสดงว่ามันเป็นเป็นพันธุ์พื้นบ้านแล้ว
เป็นว่า
เราเก็บเม็ดต่อไว้ได้ตลอด
เออเออต่อได้ นี่ก็สองสามมือก็เอาออกปลูกกัน ปลูกได้ ต้นมันแข็งมา
อีกจุดหนึ่ง
ต้นนี้ก็ผักหวานกันยังบ่ทันขึ้นดอกปลูกอยู่
บักนาวก็มี
ปลูกบักนาว ปลูก หญ้าคุ้มไว้อย่างนี้มัน
บักนาวอิหยังครับแป้น
บักนาวแป้นบ่แม่นบักนาวบักนาวหยังคือบักนาวพวกเขา บ่ได้ซื้อแล้วเขาแจกอบตเขาแจก
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเราจะไปทางพุ่นครับ เดี๋ยวนี่ มุมนี้อยากให้ทาง
อิหยัง
ให้เห็นเนี่ย อันนี้คือ
อืม
ความความสำคัญของวิถีเกษตรเนาะ
ยุ่งเขา ยุ่งเขา
คือยุงเขาเนาะ ยุงใหญ่แฮงครับ ผมเห็นแล้วว่า โอ้ มัน มัน มันงามนะ
เออ
แล้วก็มันเฮ็ดพอดีแหม บ่สูง บ่สูงจนเกินไป
เออ
ของผมเฮ็ดอยู่เรือนนี่ สูงต้องถอยรถเข้าไปจั่งสิเอาขึ้นได้
อืม
นี่ผมเห็นแล้วชอบ ชอบมา มาใกล้ๆนะครับนี่ อ่า ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นแบบโบราณเลยบ่ครับลุง
เป็นโบราณแบบโบราณเฮ็ดเอง
เนี่ยครับย่างย่างขึ้นได้ขึ้นได้บ่นี่ลุงลุงมีขึ้นได้บ่นี่ให้ให้ลองเบิ่ง
ขึ้นได้ขึ้นขึ้นได้เนาะ แต่ย่างตามบันได
เนี่ย ยังขึ้นได้ครับ เจ็ดสิบหกครับอายุเจ็ดสิบหก เนี่ย ถือว่าเป็นยุ้งฉางแบบ โบราณเนาะ นี่ สวยสวย ถือว่าเป็นแบบ
สัตว์ว่าบาป
อนุอนุรักษ์ไว้ เนี่ยแหละ
อ่า
เป็นแบบโบราณ
เห็นบ่เราเห็นลกไก่แบบสิ่งเราเห็นลกไก่ให้ไก่มันหน่อย
เออ ลูกไก่แบบ บ่ได้เอาเสาตีใส่อันนี้
ที่ไงไก่มันไปอยู่หั่นเราเอาไก่มาใส่ไว้
เฮ้ย อ่าเจ้าพี่มัน
ก็เป็นเป็นเป็นยุ้งฉางที่
ตอนนั้นก็แล้ว
เฮ็ดได้อย่างดีนะ
ปลา ปลาหมากปลากล้วยหอมอยู่นั่นใส่ปลา ใส่กับโต๊ะ ลงปลาซ้ำ
การมียุ้งฉางนี่สำคัญเนาะมันได้เก็บข้าวไว้
เออเออเก็บเขาว่าจะ
อ้าวเดี๋ยวแวแวแวเบิ่งกบเบิ่งมีกบมีหยังบ่ครับนี่
กบยังอยู่ต้นนั้น
บ่ บ่นี่
บ่อนี่มันบ่ออันนี้กบหน่อย คือมันไปแล้วกินเหลือ
บ่ บ่แม่พันธุ์พ่อพันธุ์กบครับ
อ้าวมีอยู่ตัวน่ะ
เออเนี่ย ฟันฟันกบ
ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เอาเอาไว้เฮ็ดพันธุ์แม่นบ่ครับตัวนี้
เออแม่พันธุ์ครับแม่
ไม่ฟันไม่ฟัน
ตัวนี้อ๋อ
พันธุ์กบ
สิบกว่าโตมันนี่ มันรวมกันแต่กบมันแดด ครับผม
สีเหลืองน่ะแสดงว่ามันถูกแดดแน่เนาะมันได้ถูกแดด
เป็นน้ำพัน
เป็นน้ำพันธุ์
พันธุ์พันธุ์เหลือง
เออ
พันธุ์เหลือง
เป็นพัน มันได้กันแรกกันสองก็ได้
บัดนี้ในนานี่มีบ่ในในในสวนจังซี่
นี่นี่นี่
กบแบบธรรมชาติ
เออต้นธรรมดา ส่วนมากมัน กบว่าไง ใส่เขา
บ่อพักปลาบ่ออนุบาล
เออได้บอกได้ว่า
อันนี้ก็คือบ่อบ่อขนาดบ่อใหญ่แรงเนาะ
เออ อืม คือว่ามัน ลูกปลาหลายชนิดก็มารวมกันอยู่นี่พักพักลูกไว้นะ
ครับ
อืม
เออพอพอได้ ปลาสลิดปลานิ่นปลา ปลาสอนปลาคอก็มีอะไร <laughs> รวมกัน
มันมันกินกันบ่ครับ
ตัวนี้บ่ฮู้เด้อตัวนี้แต่ว่ามันเห็นเห็นอยู่แล้วล่ะเห็นมันบ่ค่อยหายนะตามมัน
ไอ้
ลุงบุญยังครับอันนี้แป้งนี่นี่บกบ่ครับนี่สระนี่
สูบใส่ถ้ามันบ่ก็สูบใส่
สูบ
เออดึงตัวนั้นใส่
ดึงฝั่งพู้นมาใส่ฝั่งนี้ เออมันบ่บ่ใหญ่แรงเนาะ
เออบ่มี
ก็ถือว่าเป็น ร่มเย็นเนาะ
ลมอยู่
อันนี้กกหยังล่ะนี่
กก
พูนบ่
บ่แม่น
แม่น
กกหยังน้อ
กะละพึก
กะละพึกกะละพึก
กะละพึก
เออ
กะละพฤกษ์
ต้นกะละพึก
อ่าอันนี้ก็คือต้นไม้แบบ ได้อยู่อยู่ร่มเนาะมีมุมนั่งมีหยัง
ต้นนี้ก็บักขามหวาน
ครับ
ขามเปรี้ยว
มีหมดซุอย่างเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวแวะหม้องนี้อีกนิดนึงลุงบุญยัง
เบิ่งน้ำบ่
อ่าให้ให้ ให้เห็น ปั๊มน้ำเบิ่ง ครับนี่ก็เป็นจุด
เออ
จุดปั๊มน้ำ ใส่น้ำจาก จากสระ
จากสระจากบัว
อืม เป็นแบบโบราณเลยนะนี่เนาะ ใส่มาจากปีครับนี่รุ่นนี้
โอ้บ่ต่ำกว่าสิบกว่าปีเลยเด้อนี่
บ่บ่เสียเลยบ่
สิสิ บ่โอ้ว่าซ้อมซ้อมเรื่อยอยู่ดอก
นะ
อืมช่วงมันนั่นก็ให้สร้างก็มาสอบ
อันน้ำมันเนี่ยมาเติมจั่งใด
น้ำมันน้ำมันเครื่องเอามาเหยาะ เหยาะ
อืม
หมองมัน ใส่นะ
อ๋อ
ปั๊มปั๊ม
หมุน
มันต้องเติมน้ำมันอยู่เรื่อยๆแม่นบ่ครับ
มันเลื่อน เออ
ปั๊มชัก
เออ
อืม
ถ้าปั๊มมันขัดแทงกับน้ำมันเหยาะ
เนี่ยคือคนคนที่เฮ็ดเกษตรเนี่ยต้องมีความรู้ตัวนี้บ่แม่นใช้อย่างเดียวแม่นบ่ลุง
เออ
เนี่ย
มันก็
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าอะไรเปลี่ยนต่อปีกับเปลี่ยนตอนนี้มันเสียกับเปลี่ยน
อืม อ๋อนี่บ่หม้องใส่น้ำมันมันอ๋อ
เออนั่นแหละเออ
นี่ครับหม้องใส่น้ำมันเขาครับ
เออ อันนั้นมองใส่น้ำมัน
เขามีน้ำมันเครื่องเก่าบ่
เออน้ำมันเครื่องเก่า
เอามาหยอดนี่นี่เนาะ
หยอดน้ำมันลื่น
อืม
เวลามันมันหมุนบ่เศร้านะหมุนแบบบ่คัด
อืม ท่อนิ้วหนึ่งหกหุน ออกสี่หุน เออถือว่าอันนั้น
ใส่ได้ดีดอก
ใส่ได้ดี
เออ น้ำผุ่งดิ
ก็เป็นจุด จุดน้ำอีกอันหนึ่ง มุมพักผ่อน บรรยากาศ
นี่ฟักเมฆ เออต้นฟักเมฆ
แต่ตู้ต้นนี้ต้นนี้สวยเด้ลุงผมมาตอนไหนก็มุมนี้สวยแฮงต้นผักเมฆ
มุมเนี่ยมันนั่งอยู่นี่
กันถ่ายเดี๋ยวมุมมุมนี้สวยครับ อายุอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่ต้นต้นนี้
สิบกว่าปี
ประมาณสิบกว่าปีนะครับ
ต้นผักเมกครับว้าบักอย่างใหญ่เลย
ครับต้น ใหญ่แฮงครับ
<laughs>
ทรงพุ่มนี่สวยแฮงครับทรงพุ่มนี่เทียบ
ฟ้าวินก็โอ้มันมันงามมันงามตาในหน้าบ้านน่ะนั่นเป็นหลมเป็นหลมของมัน
ครับ คันถ่ายได้ทั้ง อ่าพุ่มสวยแฮง ครับ
เอามาแล้วพี่
อ่าจุดนี้เป็นเป็นโรงเรือนเพาะชำ
โลกว่าซ้ำ
อืมเป็นโรงเรือนเพาะชำ
มีผู้ต้นฉบับ ผู้ มีขิงมี
ผู้เกี่ยวมา
กระต่ายดำมีกระต่ายดำมี ดอกกระเจียว
อันนี้ช่ำขายบ่ครับ
ซ้ำขายซ้ำขาย
ลูกขาย ต้นเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
ต้นหกหกสิบบาท
หกสิบบาทถุงหนึ่งยังสี่นะครับ
เออช่วงนี้
ถุงหนึ่งยังสี่หกสิบบาท
หกสิบบาท
มีคนมาซื้อเรื่อยบ่
ซื้อเรื่อย นี่เขาสั่งจ้องอะไรมันว่าถ้าติดแห้ง
อืม นี่นี่ นี่จ้องไว้แล้วใส่เงินไว้แล้ว
เออ
<laughs> หกสิบบาทอ่า
เออ
เห็นไหมครับ นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งเนาะของรายได้ ตัวนั้นด้วยครับ
ตอนนั้นกระส่ายดำ
กระชายดำถุงเท่าไหร่ครับกระชายดำ
ตัวละห้าสิบเขามาถือตัวละห้าสิบ
อืมกระชายดำถุงละห้าสิบครับ นี่ครับกระชายดำถุงละห้าสิบบาท
ใช่ยา
อืม แต่ว่าติดแล้วเนาะตัวนี้
นี่เป็นแต่ยาแก่กินเนี่ยหลายอย่างเลยเขาว่าดอกกระเจียวกันข้างนอกปลากล้วยผมหน้าปลากล้วยอันนั้นก็มีดอกกระเจียวต้นเออนี่ต้นมัน
อันนี้ก็ดอกกระเจียว อ๋อ กระเจียว
กระเจียวปลากระเจียวปลากระเจียวปลา
กระเจียวปลา ขายถุงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ส่วนมากเขาเขาก็มีเนี่ยอยู่เฮือนอยู่เลยแต่ว่าถ้าอื่นมากเขาอยากได้เขาก็เมื่อคืนสิบกว่าบาทนี่แหละ
อืม ครับ
พวกนี้มัน
เออดี
ของมาหาอะไรง่าย
โรงเรือนนี่ผู้ใดออกแบบเฮ็ดให้นี่
โรงเรือนนี่ของเกษตรคนใส่
อ๋อ ของหัวหน้าขอนชัย
เอ้ยหัวหน้าคนใส่มามาเอา
จักปีแล้วนี่ตัวนี้
โอ้สิบกว่าปีแล้วมาอยู่นี่เอามาจากบ้านโน่นนายบ้านโน่นเขาบอกมีเขาเห็นอยู่น้ำบ้านโน่นพอดีเขาคนใส่ก็เลยดึงมาจากเขาป้าทิมเขาบริเหตุหยัง
ครับ โอเคเลยเนาะก็มาใส่ประโยชน์อยู่นี่เนาะ
อืม เออใส่ประโยชน์
ก็ถือว่ามันเย็นดีเด้
<laughs>
เออ ออกแบบได้ดีอะ แข็งแรงดี เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเบิ่งเบิ่งภูเนี่ยจักหน่อย เนี่ย วิธีปิดของเพิ่นครับนี่เข้าท่าแรงประตู
อัตโนมือเลย
เอาไปเป็นไอเดียได้เด้อครับ
ประตูอัตโนมือ
เนี่ย ไปเป็นไอเดียได้เลยนี่เห็นบ่ครับมีมีรูปิดรูเปิดอย่างดีเลย
ตัวนี้ผู้ ผู้ใหม่เลยนี่ผู้ใหม่นี่นี่ต้นฉบับต้นฉบับมันอยู่อยู่นี่ขยายออกมามีปีวีปีนึงนี่
อืม
นี่ผู้งามเป็นผู้เขาเออผู้ขาว
ภูขาว
เขียว
ผู้ใบมันออกสีเหลืองทองเลยเนาะ
เออเรื่องเรื่องเนี่ย
โอ้งามแฮง
สแลมสแลมมาถึงกันเลยมันเดือดเดือดหลวกนี่
อื
ก็
ม
ตีสแลมมาอยู่
แสดงว่าต้องกางเพิ่มต้องกางเป็นสแลมทีเดียวคือ
ตอนกลางเปลือกเออคือมันคือมัน
ไหนลองย่างเข้าไปเบิ่งครับลูก
นี่ต้นนี้ต้นต้นต้นตอมันต้นสะบับตอมัน
งามขนาดเลย
เย็นมาก เย็นมากเลย
ใบ
วันนี้เขาก็
นี่ครับงามครับ
เขาเขาจะซื้อก้านขายเขามาซื้อไปขายต่อนะพวกใบพวกนี้มันเลยเขาซื้อเป็นร้อยหน้าบ้านเขาซื้อเป็นเท่ายี่สิบสามสิบบาทเขาไปเขียวพวก
ส่วนมากนี่คนมาซื้ออยู่เรือนเลยแม่นบ่
เออส่งซื้ออยู่งานบ่เขาไปขาย
บ่ค่อยได้เอาไปขาย
เออเออเท่าละร้อยสองร้อย
โอ้ แสดงว่าภูนี่ก็เป็นรายได้
โอ้ดีดี
หลัก ดี
เออดีอะไรดี
มีคนรุ่นใหม่เคี้ยวพลูเคี้ยวหมากบ่ซุมื้อนี้
มีเป็นบางเหือนบางเหือน <laughs> นี่คือพวกตะเตือนหอมเป้หอมหัวเสือ กล้วยหอม พืชหลายอย่างอยู่นี่มันปนกันอยู่นี่
ลุงบุญยังไปเอาพันธุ์มาจากไสครับพูนมันเป็น
แต่ก่อนมันเอามาจากศรีเกษ ต้นฉบับเอามาแต่ศรีเกษ
อ๋อต้นพันธุ์พูนมันมาจากศรีสะเกษ
ก็เลยเอามาเอามาน้อยเออมาห้างเดียวเท่านั้นแหละแต่ก่อน
อืมมาจากศรีสะเกษ
เออ
นี่เราต้องปล่อยมันขึ้นข้างจั่งซี้
ปล่อยมันขึ้นอันนี้
อันนี้ไม้หยังครับตัวนี้ครับ
ไม้เขาเอิ้นไม้เหมือนแอ
ไม้เมิดแอ
พื้นบ้านเขาเอิ้นไม้เหมือนแอ
อืมขึ้นดีเนาะ
ขึ้นดีว่ะ
บัดนี้เราก็ต้องใส่ฝุ่นอิหยังนี่พวกนี้
ตัวนี้ เอาพุ่นคอกแหละพุ่นคอก
ที่เราไปเบิ่งมามื้อหนึ่งแม่นบ่ครับ
เออเออเป็นก้อนนะเอาเป็นก้อนนะปก
อ๋อ
ปกหนาดิน
แสดงว่าบ่บ่ควรเอาเป็นผงมา
บ่เป็นผงแต่อยู่ข้างใต้
อืม
สมกับดินนะก่อนก่อนสิปลูกก็ต้องขุดหลุม
แต่ว่า
หลุมมาลึก
ตัวนี้คือก้อนมันเลย
เออนะก่อนเออเออ
ก้อนขี้ขี้งัวแห้งเนาะ
เขาว่ามันพอน้ำมันบ่ค่อยแห้ง
อ
มันมีความชื้นอยู่ถึงกบหนาดินไว้
ืม นี่ครับเป็นเป็นเป็นองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะครับที่ว่า
เออ กบหนาดินไว้เลยอย่าให้อย่าให้
กบ อ่าเป็น
แดดแดดเผาดินนะอย่าให้แดดเผาดินคือว่ามันดินมันมีความชื้นอยู่ดี
ครับ อ่ามื้อนี้ เออเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่ง
มันบ่เหี่ยวบ่หยัง
เพื่อรักษาความชื้น
เออละลายความชื้น
อ่าขึ้นไปข้างเทิงนี่เป็นสแลน
เออ
สแลนนี่จำเป็นต้องใช้ สีเขียวสีดำบ่รึจั่งใด
อยากอยากหนีตัวนี้เออรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้มันบ่เผาเผาใหม่ใบนะ นี่รุ่นเออสีดำมันคือมันหนาพอดี
สีดำนี่เผาไหม้ บ่ดี
ตัวนี้มันจากซองแดดมันซองเข้ามาเห็นบ่นะ
อ๋อ
มันเผาใบมันนะ
สีเขียวนี่มันบางโพด
บ้างโพด
สีดำนั่นสิดี
เออตัวนี้มันคุ้มคุ้มคุ้มแดดนะ
อ๋อ อืม แสดงว่าค่อยค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
เออค่อยเปลี่ยนมัน แล้วต้นฉบับผู้จะแต่เริ่มเริ่ม
บันไดนี่
มันได้มันได้เก็บผู้เป็นเป็นเก็บเป็นเก็บ
ไว้ถ้าปีนเก็บบ่ครับ <laughs>
<laughs> มันได้ใหม่ก็มีมันได้
โอ้มีบันได
อะไรก็มี
อืม
อืม
เออ
อ่าครับก็ ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นมิติใหม่เนาะเราได้มาเยี่ยมเยียน
ครับ
เครือข่ายเกษตรอินทรีย์อำเภอโนนนารายณ์เราเนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็ของ ลุงบุญยังบุติโสมเนาะครับ ก็ถือว่าบ้านขามนะครับ
ครับ
มาเบิ่ง แล้วก็เพื่อบันทึกไว้
ครับ
ในการพัฒนาต่อไปนะครับว่าวิถีเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นี่
ครับครับ
เราสิก้าวเดินไปจั่งใดนะครับเนาะ ก็ถือว่าลูกหลานก็ นำมาไว้เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ
ครับ
แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็มีโลกออนไลน์เราก็เอาไว้ถ้าไปศึกษาในโลกออนไลน์นำแบ่งปันกันกับพี่น้อง สามารถเบิ่งได้ทั่วประเทศนะครับเนาะ
ครับถ่ายทอดความรู้ไปเรื่อย
ครับ
เออ
นั่นน่ะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นต้นแบบแล้วกันเนาะไว้เป็นต้นแบบสำหรับการเรียนรู้ของอำเภอโนนนารายณ์เรา ก็มีหยังสิฝากถึง คนรุ่นใหม่
เออ
<laughs> จักหน่อย
จั่งซี้ คือว่าผมเฮ็ดมาแล้วผมก็อยากให้ถ่ายทอดไปให้คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่ามาเบิ่งตัวอย่างของผมถ้าไปปรับปรุงเรื่องการเกษตรทฤษฎีใหม่ว่าเกษตรอินทรีย์
ครับ
อ่าสมที่เพิ่นมาถ่ายทอดไปเห็นแล้วก็จำไว้ในเด้อตัวใดผู้ผู้ใดอยากเบิ่ง
ครับ
นี่แหละตัวอย่างของเกษตรอินทรีย์บ้านขามหมู่สามนี่
ครับ
แค่นี้ก็พอละอ้าวสวัสดีทุกคน
เดี๋ยว
<laughs>
โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับที่วันนี้ได้ลงพื้นที่มาถ่ายทำอ่าที่แปลงลุงบุญยังบุตติโสมนะครับ
ครับ
บ้านขามตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณลุงบุญยังอีกครั้งครับที่ให้มาถ่ายนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับครับ ครับครับครับ
ครับ
ไปแล้วครับมื้อนี้ครับกับอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งคลิปหน้าจักสิพาไปทางใดก็ถ้าติดตามรับชมครับผม
ครับ ครับครับครับ